ธพส ประกาศความสำเร็จ โครงการพัฒนาศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ อาคาร C สถาปัตยกรรมแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด บริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์ จำกัด หรือ ธพส ประกาศความสำเร็จ โครงการพัฒนาศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ แจ้งวัฒนะ อาคาร C ในฐานะผลงานต้นแบบของสถาปัตยกรรมแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภายใต้แนวคิด A Low Carbon City Working with Nature หรือเมืองคาร์บอนต่ำที่ทำงานร่วมกับธรรมชาติ โครงการนี้สะท้อนถึงสถาปัตยกรรมภาครัฐยุคใหม่ ที่ผสานพลังงานสะอาด ผู้คน และธรรมชาติอย่างลงตัว มุ่งยกระดับพื้นที่ราชการไปสู่ระบบนิเวศเมืองแห่งอนาคต เพื่อชีวิตของประชาชน และสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน โครงการพัฒนาศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ อาคาร C ออกแบบภายใต้กลยุทธ์หลัก จากผู้บริโภคพลังงานสู่ผู้ผลิตพลังงานสะอาด กล่าวคือเปลี่ยนบทบาทของอาคารราชการจากผู้ใช้ไฟฟ้าไปสู่ผู้ผลิตพลังงานสะอาดอย่างยั่งยืน ผ่านระบบโซลาร์เซลล์และเทคโนโลยีกักเก็บพลังงานขั้นสูง เพื่อให้ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติเป็นเมืองต้นแบบด้านพลังงานของภาครัฐอย่างแท้จริง
รู้สึกว่ามันน่าจะเขียวได้มากกว่านี้ ว่าก็เช็คดูแล้วในวันที่เข้ามาก็คือในศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรตินี้ก็คือมี พื้นที่สีเขียวครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนด ว่า มันสามารถเขียวได้มากกว่านี้ตั้งใจว่าวันนี้เรารู้สึกว่าต้องเขียวกว่านั้นจริงๆก็เลยทำ พื้นที่สีเขียวจาก แปดไร่ร้อยสามสิบไร่ ก็คือที่ที่มาแล้วก็ถึงเป็นวันนี้ที่เชิญทุกท่านมานี่คือเพื่อจะได้มาร่วมชื่นชมกับสวนหนึ่งร้อยสามสิบแปดไร่ของเราซึ่งเพิ่มขึ้นมาจริงๆคือสี่สิบเจ็ดไร่ที่มันเป็นเป็นพื้นที่เดิมเป็นพื้นที่บ่อน้ำเป็นพื้นที่ที่เป็นเอ่อ คอนกรีต แห้งแข็งกระด้างนะครับก็คือได้ได้เนรมิตใหม่ตั้งแต่ปากทางเข้าซอยแจ้งวัฒนะเจ็ดจนมาถึงที่อาคารสี่อย่างนี้
ประชาชนมาใช้พื้นที่เหล่านี้ได้ไหมคะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นสถานที่ราชการนะคะ มีอีกคำถามหนึ่งเมื่อกี้
ที่นี่มีท่านใดเห็นป้ายสถานที่ราชการห้ามเข้าไม่มีไม่เคยไม่เคยปักป้ายเลยครับ
ก็คือ เราจะเน้นการใช้งานของประชาชนด้วย เพราะว่าท่านบอกว่ามันเป็นภาษี ที่
ว่าคือคือพื้นที่สีเขียว มันไม่ใช่เฉพาะเอาไว้ให้ดูสวยๆต้องการให้คนมาใช้ประโยชน์จากมันด้วยนะคือแปลว่าคนในศูนย์ราชการเอง คนผู้มาติดต่อราชการหรือผู้ค้าที่อยู่ในพื้นที่ชั้นหนึ่งตึกนี้หรือว่าชั้นหนึ่งตึกนู้นนะครับก็ก็สามารถใช้ได้รวมทั้งชุมชนที่อยู่โดยรอบที่นี่สองชุมชนครับก็คือว่าก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้ามาให้ใช้ประโยชน์กับพื้นที่สีเขียวอันนี้ครับเพราะว่ามันเป็นมันเป็นพื้นที่ของคนทุกคนแล้วเราก็อยากจะให้ทุกคนได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่สีเขียวแห่งนี้ซึ่งมีทั้งระดับพื้นดินแล้วก็ระดับ ที่เป็นรูฟท็อปด้วย